เกาะที่เดินไปได้เฉพาะตอนน้ำลง และมีประวัติยาวกว่า 1,000 ปี คุณเดาออกไหมว่าคือที่ไหน St Michael's Mount หนึ่งในสถานที่ลึกลับที่สุดของอังกฤษ ตั้งอยู่ใน Cornwall เป็นเกาะเล็กๆ ที่มีปราสาทอยู่บนยอด และจะกลายเป็นเกาะจริง ๆ ตอนน้ำขึ้น ตำนานบอกว่าสถานที่นี้เกี่ยวข้องกับนักบุญไมเคิลตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 ส่วนบันทึกจริง เริ่มชัดเจนช่วงปีคศ 1044 เมื่อที่นี่ถูกมอบให้กับนักบวชของฝรั่งเศส ก่อนจะกลายเป็นป้อมป้องกันสำคัญของอังกฤษ ในช่วงสงครามกลางเมือง ตัวปราสาทบนยอดเขาถูกสร้างและปรับปรุงต่อเนื่องหลายร้อยปีทำให้ผสมทั้งสไตล์ยุคกลาง กอธิก และศิลปะยุคทิวดอร์เข้าด้วยกันแบบลงตัว ทุกวันนี้ St Michael's Mount คือแลนด์มาร์คดังที่นักท่องเที่ยวห้ามพลาด คุณสามารถเดินบนทางหินโบราณไปยังเกาะได้ เฉพาะตอนน้ำลง และทางขึ้นก็มีเรือบริการพาเข้าไปแทน ด้านบนปราสาทมีวิวมหาสมุทรสุดอลังการ สวนสวยแบบอังกฤษแท้ๆ และห้องโถงเก่าแก่ที่ยังเก็บของสะสมล้ำค่ามากมาย ถ้าคุณชอบสถานที่ที่รวมทั้งตำนาน ประวัติศาสตร์ และวิวสุดโหด ที่นี่คือหนึ่งในที่ที่ต้องไปให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิต